ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิตร้าน เจ เอ็ม เอส จิตเล็กสนามหลวงสองจำหน่ายนกสวยงามกรงนกและอุปกรณ์พร้อมทั้งอาหารและยาเพื่อนกที่คุณรัก เจ เอ็ม เอส มีทุกอย่างเพื่อคนเลี้ยงนก
สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ และในสัปดาห์นี้ทางรายการคนเลี้ยงนกมีสิ่งดีๆที่น่าสนใจ มาฝากให้ท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยครับ ช่วง Bird Show ชมคลิป นกมอระคันดื่มยาคูอย่างอร็ดอร่อย จะน่ารักขนาดไหนไปชมกันครับ ช่วงจับกระแสตลาดนก พบกับรูปแบบใหม่ของการรายงานสภาวะตลาด อัปเดตข้อมูลและข่าวสาร ฮอตไลน์สายตรงถึงท่านผู้ชมครับ
นะครับ แล้วในวันนี้ผมจะต่อสายคุยกับเฮียเล็กแห่งร้านจิตเล็กสนามหลวงสองสวัสดีครับเฮียเล็กครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเฮียเล็ก
ครับ
ครับเฮียเล็กครับ
ช่วง Inside Farm พบกับ เอ็ม พี Bird Farm ฟาร์มนกมากประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันครับ
ทั้งหมดผมก็เลี้ยงมาก็มีฟุกอยู่สามฟุก
สามฟุกฟุกแรกคือ
อ่าฟุกแรกจริงๆก็คือว่าจริง ๆ แล้วก็คือกระจอกชวา
กระจอกชวา
อ่าฟุกที่สองก็คือ sun conure ฟุกที่สามก็คือ crimson conure
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับในช่วง Bird Show วันนี้ช่วง Bird Show มีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากกันอีกแล้วครับผมเป็นคลิปวิดีโอนกจากท่านผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อวรรณภาแฟบริกครับผมโดยคลิปนี้ทางทีมงานตั้งชื่อกันว่าอย่างนี้มันต้องถอนต้องถอนขนาดไหนจะต้องถอนยังไงไปชมคลิปกันเลยนะครับ ขอขอบคุณท่านเจ้าของคลิปมากๆนะครับ ทางรายการจะติดต่อกลับไปเพื่อมอบของที่ระลึก อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจต่างๆ แชร์มาที่ Facebook ของทางรายการคนเลี้ยงนกได้เลยนะครับ หากคลิปของท่านได้รับการพิจารณาออกอากาศ ทางรายการมีของที่ระลึกจะมอบให้ ส่วนคลิปที่แล้วเป็นคลิปของคุณนุ้ยพัสพร ทางรายการจะส่งของที่ระลึกไปให้นะครับ
ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิตร้าน เจ เอ็ม เอส จิตเล็กสนามหลวงสองจำหน่ายนกสวยงามกรงนกและอุปกรณ์พร้อมทั้งอาหารและยาเพื่อนกที่คุณรัก เจ เอ็ม เอส มีทุกอย่างเพื่อคนเลี้ยงนก
ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วทางรายการคนเลี้ยงนกของเรานั้นได้ ไปทำการสำรวจตลาดเกี่ยวกับภาวะทางด้านการซื้อขายของนกสวยงามนะครับแล้วในวันนี้ผมจะต่อสายคุยกับเฮียเล็กแห่งร้านจิตเล็กสนามหลวงสองสวัสดีครับเฮียเล็กครับ
ครับสวัสดีครับเฮียสอยครับ
ครับเฮียเล็กครับเฮียเล็กครับผมเอ่อ จะถามว่าตอนนี้นะครับนกสวยงามเนี่ยประเภทนกเล็กเป็นอย่างไรบ้างหมายถึงว่าการซื้อขายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
นกเล็กนี่หมายถึงลูกป้อนหรือว่า นกที่ บินบินเองกินเองแล้วครับ
ครับคือนก
นกโต
นกนกเล็กในความหมายของผมนี่ก็คือ นกไซส์เล็กอ่ะขนาดเล็กพวกเลิฟเบิร์ดอะไรพวกนี้ครับ
ขนาดเล็กรวมไม่หมายถึงรวมไปทั้งลูกป้อนด้วยใช่ไหมครับ
ยังไม่เกี่ยวกับลูกป้อนครับ
อ๋อครับถ้าเป็นนกไซส์เล็กก็
แต่
ก็ขายขายได้ปกติฮะ
ครับ
ก็ปกติอ่า
คึกคักไหมครับตลาดคึกคักไหมครับ
ก็ ไหนครับ
ตลาดตอนนี้ คึกคักไหมครับมีผู้มาซื้อนกที่สนามหลวงสองเยอะไหมครับ
ของผมมีมันมันเปิดขายทุกวันก็จะมีคนลูกค้ามาหมุนเวียนเข้ามาทุกวันนะครับ
ครับ
เข้ามาทุกวันแล้วก็ ตอนนี้ ที่ร้านจะมีนกเยอะเข้ามาเยอะครับก็เลยทำให้ลูกค้าเลือกได้เยอะครับ
ครับ ครับตลาดเจ็ดสีเป็นไงบ้างครับตอนนี้ซื้อดีไหมกำลังซื้อเยอะไหมครับมีผู้ซื้อไปเพาะเลี้ยงกันดีไหมครับ
เจ็ดสีราคามันขยับลงครับพอขยับลงก็ ก็ก็ขายขายง่ายขายง่ายขึ้นนะครับแต่ลงลงมาครับเจ็ดสีลงมา
ครับ ครับเลิฟเบิร์ดเป็นอย่างไรบ้างครับเลิฟเบิร์ด
เริ่มเริ่มทรงทรงทรงขึ้นมานะครับทรงมาตั้งตั้งน่าจะ เอ่อ ครึ่งปีครึ่งปีกว่าละ
ครับ
แต่ว่าขายเริ่มขายขายขายง่ายขึ้นแต่ก่อนที่ทรงแต่ก่อนที่ราคาขนาดนี้มันจะอยู่นิ่งๆอะไม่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 ขายไม่ค่อยดี
ครับใน ครับ
ตอนนี้เริ่มขายได้ครับมีคนหาซื้อ
นั่นหมายถึงว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ใช่ไหมครับเฮียเล็กว่า
ใช่ครับเอ่อสองแล้วสองเดือนนี่ครับมกรากุมภา
ครับ ในใน มกรากุมภาเนี่ยเลิฟเบิร์ดมีการขยับตัวขึ้น
อ่า มีการมีการขายง่ายขึ้นครับ
ขายง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
นกไม่เอ่อนกจะไม่ค่อยอยู่ร้านนานครับแต่ราคาก็ยัง
ครับ
เอ่อทรงอยู่ราคาเดิม
ครับ
ยังไม่ขึ้น
แล้วประเภท forpus ล่ะครับ
เอ่อ เอ่อฟอร์พัสในทางร้านเนี่ยของผมปริมาณนกมันจะน้อยกว่ามีเท่าไหร่ก็จะขายได้ตลอดนะครับ
ครับ นั่นหมายความว่านก forpus ที่หลุดเข้าไปในให้กับพวกพ่อค้าขายนกตามตลาดนกเนี่ยไม่ค่อยมีปริมาณมากใช่ไหมครับ
ครับ ในส่วนในส่วนทางร้านผมจะน้อยครับ
ครับ
ปริมาณถือว่าน้อยครับ
ครับแล้ว cockatiel ล่ะครับเฮียเล็ก
ในในในครับในครับ
cockatiel ครับ
เขาก็เทลจะตอนนี้จะเยอะครับ
ครับ
เพราะว่าอ่าตลาดอ่ามันตลาดจะเงียบอ่ะนกก็จะมาที่ร้านเพราะที่ร้านจะส่วนใหญ่จะรับซื้อตลอดนะครับ
ก็คือนกนกออกมาจากฟาร์มสู่ตลาดเยอะ
ครับอ่าบางร้านเขาอาจจะหยุดซื้อฮะแต่ที่ร้านไม่ไม่ได้หยุดซื้อแต่เราก็จะทำตลาดไปในส่วนว่าอาจอาจจะขายถูกลง
ใน cockatiel ครับ
แต่แต่ทางฟาร์มเขาก็ลดราคาลงมาครับ
ครับแล้วอย่างไซส์กลางล่ะครับไซส์กลางเฮียเล็กอย่างพวก
เพราะ
green cheek เอ่อ sun conure
ถ้าเป็นพวก conure ก็โอเคครับ
ครับ
conure นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะพร้อมทำอะฮะก็จะขายได้เลย
ครับ อืม
อ่า
ครับ
แล้วก็มีคนที่เขาเก็บ อ่าลูกนกเก็บอะไรพวกนี้ก็ก็ก็โอเคครับ
ครับ โดยโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถือว่า ยอดขายหรือว่ามีผู้เพาะเลี้ยงมาซื้อนกดีไหมครับโดยรวมนะโดยสรุปแล้วเนี่ยครับ ในย่านสนามหลวงสองครับ
ของของผมมันก็ตั้งแต่มกราครับตั้งแต่ปลายปลายธันวามาก็มกรากุมภานี่ก็ถือว่าดีครับ
ครับ
อ่าดีกว่าอ่าเอ่อปลายปีอ่า
ครับ
ดีกว่าเมื่อธันวาครับธันวากุมภาไอ้ไอ้พฤษภาธันวาพฤศจิกาธันวาครับ
ครับผม ครับผม
ช่วงนั้นจะเงียบอ่ะ
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็ลูกค้าจะนิ่งๆนะครับ
ครับ
ไม่ค่อยเอ่อแต่ทีนี้ลูกค้ารู้สึกว่า อ่าซื้อง่ายขึ้นนะครับแต่ราคาแต่ราคายังไม่ได้ขยับขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณเฮียเล็กมากนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับเฮียเล็ก
ครับครับครับสวัสดีครับถอยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับติดตามการรายงานสภาวะตลาดนกสวยงามได้ในสัปดาห์หน้าส่วนสัปดาห์นี้ขอขอบคุณเฮียเล็กแห่งตลาดนัดสนามหลวงสองขอบคุณครับ
ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิต
สวัสดีครับเฮียเม้ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับครับเชิญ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 
ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Inside Farm สัปดาห์นี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่ เอ็ม พี Bird Farm ได้มานั่งคุยกับอดีต ท่านประธานชมรมนกสวยงามสายพันธุ์ต่างประเทศแห่งประเทศไทย แล้วก็ยังมีได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อนกซันคอนัว ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับบุคคลท่านนี้ มีเรื่องราวอีกมากมายที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังในวันนี้อย่างแน่นอน นะครับบุคคลท่านนี้ก็คือคุณมณฑลตะการสิทธิกุลหรือเฮียเม้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมอยากให้เม้งเริ่มต้นตั้งแต่ความเป็นมาก่อนแล้วว่าคือผมรู้มาว่าเฮียเม้งเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวมานะครับหลายอย่าง
ครับ
แล้วนึกยังไงผกผันยังไงหันเหยังไงมาสู่วงการนกสวยงามช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับทราบหน่อยครับ
ยินดีครับ
ครับ
คือแรกเริ่มเดิมทีนะผมก็คือ เป็นคนคนหนึ่งซึ่งชอบเลี้ยงนก
ครับ
นะโดย กำเนิดเลย
ครับ
นะ พอหลังจากนั้นก็ เท่าที่จำความได้ตอนผมอยู่สวนพลูเนี่ยก็ได้ไปซื้อนก
ครับ
จากในสวนบ้างจากสนามหลวงบ้าง
ครับ
แล้วก็มาหัดเลี้ยงเลี้ยงกันโดยที่ใจรัก
ครับ
โดยโดยที่ว่าเราก็เลี้ยงกันอยู่บนดาดฟ้าเนี่ยฮะ
ครับ
ก็ตอนช่วงนั้นก็คือการเลี้ยงนกก็เหมือนเดียวดาย ชอบซื้อ
ครับ
นะแต่ว่าเลี้ยงไม่เป็น
ครับ
อ่าแล้วก็เลี้ยงมาด้วยใจรักเลี้ยงมา อ่ามาโดยตลอดถูกบ้างผิดมั่ง จน หนักข้อเข้าหนักข้อเข้าเนี่ยก็คือว่า จากเลี้ยงนกตัวเล็กๆก็ค่อยๆพัฒนาเลี้ยงเป็นนกกลาง
ครับ
แล้วก็ท้ายสุดก็มาเลี้ยงนกใหญ่ในปัจจุบันแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมาวันนี้เนี่ย
ครับ
ก็ผ่านอุปสรรคหลายอย่างมากมาย
ครับ
นะ ซื้อมาแล้วเลี้ยงไม่รอด
อืม
กรงไม่ดีอาหารไม่ถูกหลัก
อืม ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะสูญเสียและเสียหาย คือไม่ได้เหมือนเลี้ยงในปัจจุบันคือข้อมูลมีเยอะแยะแล้วก็พักพวกกันอยากจะรู้อยากจะอะไรก็ดูในอินเทอร์เน็ต
คือสมัยก่อนมันยังไม่มีแหล่งข้อมูล
ครับเพราะต่างคนต่างเลี้ยงนะครับอ่า
ครับต้องเดินทางไปหาข้อมูลครับ
มันเหมือนในหนังที่ว่าต้องไปเสาะหาอาจารย์รุ่นเก่าๆอะไรทำนองนั้นนะครับอันนี้คือเป็นที่มาที่ไปก็ก็คือเราก็เริ่มเลี้ยงจากหงส์หยกครับ
ครับ
อ่าแล้วก็พวก เจ็ดสีบ้างอะไรบ้างมาก็ใช้
ก็มาจากนกเล็กไต่ขึ้นมาเลยนะครับ
ใช้เวลาหลายปีอยู่เหมือนกันครับในขั้นตอนนั้นก็โอเค
ครับ
นั่นคือประวัติเริ่มต้นที่เลี้ยงนกก็คือ
ครับ
ด้วยใจรัก
ครับ
นะครับ
ครับแล้วพอหลังจากเริ่มต้นแล้ว เฮียเม้งเนี่ยเลี้ยงนกมายาวนานมากเลยมีชื่อเสียงมากเลี้ยงนกทุกสายพันธุ์ตั้งแต่นกเล็กเนี่ยเฮียเฮียเม้งพอไล่ได้ไหมครับเลี้ยงอะไรมาบ้าง
ผมว่า
นกที่เฮียเม้งเลี้ยงมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ผมว่าผมเลี้ยงนกก็เกือบทุกชนิดอันได้แก่โอเคอย่างนกเล็กสุดก็มีตั้งแต่หงส์หยกฮอลแลนด์
ครับ ครับ ครับ
หงส์หยกอังกฤษ
ครับ
ฟินเจ็ดสี
ครับซี
ซีบ้า
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นกระจอกชวาแล้วก็มา
กระจอกชวา ครับ
sun conure
ครับ
แล้ว crimson มา grey eclectus
ครับ
นะครับ ringneck
ครับ
แล้วก็
กระตั้ว
กระตั้วมาคอทุกอย่าง
ทุกสายพันธุ์เลยไหมครับกระตั้วเนี่ย
ก็ก็เกือบเกือบครบอะฮะ
มอลักคัน
ครับ กระตั้วก็มอลกัน
ดูขอบ
ดูขอบ
เลเซอร์
อัมเบล่า
ครับ
เลเซอร์ซีตอน
ครับ
ครบ
ครบหมด
ครบ ครับ
ได้ผลดีไหมครับ
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องย้อนกลับ คือผมเลี้ยงนกเนี่ยก่อนหน้านี้สิบปีแรกเนี่ย
ครับ
คือบอกตรงๆแล้วว่าเลี้ยงแล้วก็ล้มเหลวก็เลี้ยงแล้วก็คือเราเราไม่รู้จะเอาข้อมูลจากไหนมานะแล้วก็เลี้ยงคือจับผิดจับถูก
ครับ อืม ครับ
นะแล้วก็ในช่วงที่เลี้ยงสิบปีแรก บอกได้เลยว่าเราไม่เคยคิดว่าจะเลี้ยงนกมาเพื่อเป็นธุรกิจ
อืม
คือผมเลี้ยงเพราะใจรักจริง
ตอนนั้นเป็นเริ่มต้นจากใจรัก
ๆใจรักอย่างเดียวผมใจรักผม
แต่ตอนนี้เป็นอาชีพหลักไปแล้ว
ใช่ครับผมใจรักนี่คือเลี้ยงมาสิบปีคือใจรัก
ครับ
จริงๆผมเพิ่งจะมาเลี้ยงเอาจริงเอาจังเนี่ย ไม่น่าจะเกินจากสิบห้าปีที่ผ่านมา
อืม
นะฮะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็คือบอกตรงๆเลยว่า ก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ครับ
ฮะหลังจากนั้นซึ่งมา มาตั้งหลักหรืออะไรได้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกินสิบห้าปีที่ผ่านมา
เท่ากับว่าเฮียเม้งเลี้ยงนกมายี่สิบกว่าปีแต่ในช่วงเริ่มต้นนั้นยังผิดมั่งพลาดมั่ง
ครับ ใช่ครับ
ยังสเปะสปะยังเหมือนกับช่วงเริ่มต้นกำลังหาทิศหาทางหาแนว
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
เริ่มมาตั้งหลักเป็นทิศเป็นทางจริงก็สิบประมาณสิบห้าปีย้อนหลัง
ครับคือถ้าที่จำความได้คือช่วงจังหวะที่เดิมทีเนี่ยคือบอกบอกว่าผมก็มีอาชีพของเราอยู่เป็นอาชีพหลักก็ก็คือก็ทำหลายอย่าง
ครับ ครับ
นะครับอันได้แก่ขายพวก stationery เครื่องเขียน
ครับ ครับ
ถ่ายแบบพิมพ์เขียวเปิดโต๊ะสนุกอะไรทุกอย่างแต่ในในส่วนหนึ่งในหัวใจผมคือผมชอบนก
ครับ ครับ อืม
นะครับหลังจากเมื่อเกิดปัญหาตอนวิกฤต ฟองสบู่แตก
ครับ
จำได้ก็ปีสามแปดสามเก้า
ปีสี่ศูนย์ครับครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ฟองสบู่แตกช่วงนั้น
ในช่วงนั้นคือบอกตรงๆว่าผมเองคนหนึ่งก็ได้รับผลกระทบจาก เหตุการณ์นั้น
ครับ
ก็บังเอิญได้มาทำบ้านอยู่ที่บางมดในช่วงขณะนั้นมาสร้างบ้านใหม่
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นบ้านสวนซึ่ง บอกได้เลยว่ามันก็ทำเลมันก็เหมาะสำหรับเลี้ยงนก
ครับ
แล้วช่วงนั้นก็คือผมก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเหมือนกันเพราะสาเหตุ ก็คือ ถูกเขาโกงไปด้วย
ครับ
ดังนั้นผมก็เลยเข้ามาอยู่ทางในนี้แล้วก็เลี้ยงนก จริงๆจังๆครับ
มันก็เลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มตรงตั้งแต่ตรงนั้นมาเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็สาเหตุเริ่มต้นที่ว่าความเป็นมาของ เอ็ม พี Bird Farm ก็เริ่มต้นมาจากที่ ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือที่บางมดนะครับ
ครับ ครับ
พุทธบูชายี่สิบสาม
พุทธบูชา ยี่สิบสาม
นี่คือ ต้นกำเนิดของ เอ็ม พี Bird Farm ล่ะ
ครับ
แล้วรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อครับ
นั่นเป็นช่วงเริ่มต้นที่เฮียเม้งก้าวเข้าสู่วงการนกสวยงามแล้วก็มีจิตใจที่รักแล้วก็เริ่มเพาะพันธุ์จนกลับกลายมาเป็นอาชีพหลักนะทุกวันนี้นะครับแต่มันมีเรื่องราวอีกเรื่องราวนึงที่น่าสนใจในช่วงปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบหก ในยุคนั้นนะครับในช่วงนั้นมันเกิดเหตุการณ์ที่กรมป่าไม้ออกตรวจจับนกสวยงามผู้เพาะเลี้ยงเรื่องราวเป็นยังไงเฮียเม้ง ลองเล่าเล่าเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบหน่อยครับในช่วงนั้นเป็นจุดสำคัญจุดเปลี่ยนของวงการนกสวยงามบ้านเรา
ครับ ยินดีครับยินดีครับแต่หลังจากมีวันหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ทำให้เราเนี่ยพวกเราต้องมารวมตัวกัน
ครับ ครับ
ก็คือตอนช่วงที่ว่าไปแล้วไม่ได้ไปอ้างอิงอะไรคือตอนยุคทักษิณที่เป็นนายก
ครับ
เขาก็ได้มอบหมายงานชิ้นหนึ่งให้กับ ในช่วงขณะนั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งก็ท่านเสวกปิ่นสินชัย
ครับ
เข้าไปดูแลในกรมป่าไม้ หลังจากนั้นป๊บช่วงนั้นก็คือ คนกำลังทำงานใหม่เขาก็ต้องการผลงาน
ครับ
ก็ได้ไปเที่ยวไปไล่จับนก ที่
จตุจักร
จตุจักรนะทั้งทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้เลี้ยง
ครับ
ซึ่งตอนเหตุการณ์ตอนนั้นมีอยู่สองอย่าง
ครับ
อย่างแรก ก็คือเขาไปปิดฟาร์มจับนกเพื่อนคนหนึ่งซึ่ง
ครับ
เขาชื่อคุณคุณศรีชัย
คุณศรีชัย
อ่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ในชมรมอีกกลุ่มหนึ่งอยู่
ครับ
นะตอนนั้นมีชมรมกลุ่มแรกก็เรียกว่าชมรมนกปากขอ
ครับ
ซึ่งเป็นชมรมผู้ใหญ่ก่อนผมอีก
ครับ
แต่ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยในสิบกว่าคนที่ผมก็ไปเป็นลูกน้องใหม่ที่เป็นเป็นอ่าเป็นสมาชิกให้เขา
ครับ ครับ
ก็เลยรู้จักกับคุณศรีชัยพอตอนหลังมีคนถูกจับปั๊บเพื่อนอีกคนหนึ่งโทรมาบอกว่าเฮ้ย
ครับ อืม
ที่เลี้ยงนกทุกอย่างในบ้านเลี้ยงนกปากขอในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
มันมีปัญหานะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาไอ้นั่นไปตรวจสอบ
อืม ตรวจสอบ ครับ
ดังนั้นเราก็เลยผมเองเนี่ยผมก็บอกตรงด้วยความที่รักเพื่อน
ครับ
ตัวเองผมก็มีเลี้ยงนกอยู่
ครับ
ดังนั้นก็เลยบอกว่าโอเคผมก็เทียบโทรศัพท์ บอกเพื่อนๆในคืนนั้นคืนเดียว
ครับ
รุ่งขึ้นโทรอีกหนึ่งคืน
ครับ
อีกหนึ่งวัน ทั้งหมดสองวันรวมพล
เพื่อที่จะรวมพล
เพื่อรวมพลเพื่อจะไป
พูดคุยอ่าไปชี้แจง
ชี้แจง ที่ป่าไม้อ่าให้ท่านทราบว่า
ครับ ครับ
จริงๆแล้วนกที่ท่านจับมาเนี่ยคือมันไม่ได้เกี่ยวกับนก
ครับ
สัตว์ป่าคุ้มครอง
ครับ
มันเป็นนกนำเข้ามาทั้งสิ้นซึ่งเมืองไทยเราไม่มี
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าเราก็ได้ข่าวสองสองอย่างผนวกเข้าด้วยกัน
ครับ
มันก็รู้สึกเกิดวิกฤตมาก
ครับ
ซึ่งเราเองเราเลี้ยงอยู่เราก็อยากจะรู้ว่ามันถูกหรือผิด
ครับ
ก็เลยไปรวมตัวกัน
อืม
ดังนั้นพอไปถึงปั๊บได้อธิบายแกฟังให้ท่านฟังเขาก็โอเคเข้าใจ
ครับ
นะ ท่านก็ยังอุทานว่าเฮ้ย เรื่องอย่างนี้กูไม่รู้นี่หว่า
ครับ
ว่าผมก็เลยอธิบายให้ฟัง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนี่ก็ ร่วมรวมได้ประมาณเกือบร้อยคนซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของคน
ครับ คือ รวบรวมผู้เพาะเลี้ยง
ใช่ครับ
breeder ทั้งหลายนี่ร้อยกว่าฟาร์ม
ครับทุกคนเดือดร้อนแล้วทุกคนก็อยากจะรู้ความจริงว่าตกลงมันคือมันเลี้ยงได้หรือไม่ได้
ครับ
ด้วยตรงนั้นนะบอกตรงด้วยใจรักวงการด้วย
ครับ
และอย่างผมก็เป็นคนตรงไปตรงมานะก็เลยเดินนำหน้าไป
ครับ ครับ
แล้วก็ถือกงชมกระเช้าไปก็ไปฝากท่านแล้วก็อธิบายฟัง
ครับ
สุดท้ายเขาเข้าใจ
ครับ
เราก็รอดออกมา
เราก็เลย
ครับ
พ้น
แต่ในเดียวกันท่านก็ได้บอกว่าเฮ้ย วันหลังถ้าเผื่อจะมาคุยอะไรกับทางนี้ก็
ครับ
อย่ามากันแบบนี้ดูแล้วมันรู้สึกมันไม่ไม่ดีไม่งาม
ครับ
นะมันเป็นภาพพจน์ที่ไม่ค่อยดี
ครับ
ยังไงพวกคุณนะกลับไปตั้งเป็นองค์กรเป็นชมรมเป็นอะไรก็ได้เป็นสมาคม
ครับ
แล้วส่งตัวแทนมา
อืม
อ่าเราจะได้คุยกันก็เข้าใจหลังจากนั้นพอเราได้รับคำตอบเรากลับเข้ามา
อืม
ก็เลยรวบรวมสมาชิกทั้งหมดแล้วก็ตีฆ้องร้องป่าวให้ทุกคนมามารวมตัวกัน
ครับ
เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับวงการก็คือพวกเราต้องมีเป็นองค์กรเป็นชิ้นเป็นอัน
อืม ครับ
ได้รวบรวมเพื่อนทั้งหมดประมาณสักสามร้อยกว่าคนไปเปิดโรงแรมนารายณ์
ครับ ครับ
ที่สีลม
ก่อตั้ง
แล้วก็ก่อตั้งนะ
ชมรม
โดยการที่ว่าเราเอาทั้ง รุ่นพี่ที่เคยเลี้ยงนก
ครับ
เก๋าๆที่เรานับถือ
ครับ
อ่าสักท่านสองท่าน
ชมรมนกสวยงามโดดเด่นพอสมควร เพราะว่ามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ในการทำประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนทั่วไป
ครับ
เข้าใจว่าวงการนกสวยงามหรือพวกเลี้ยงสวยงามเนี่ยไม่อันตรายเกี่ยวกับไข้หวัดนก
ถูกต้องครับ
เพราะยุคนั้นไม่มี คือเราไม่มีสื่อ เอ่อ YouTube หรืออะไรมากมาย
ใช่ครับ
เราก็ต้องอาศัยการ on tour
ใช่ครับ
รถทัวร์ <laughs> ออกไปตามตระเวนตรงนั้น
ครับ อืม
นะครับ มัน มันมีที่แม่กลอง
ครับ
นะครับ มีสนามหลวงสอง
ครับ
มีตลาดน้ำบางพึ่งนะครับ เอ่อ มีการจัดงาน เอ่อ ร่วมน้ำใจสู่สึนามิ
อ่า
ร่วมกับกลุ่มระเบิดของคุณยุทธนาปิ่นฝาง สิ่งเหล่านี้ที่ชมรมภายใต้การนำของเฮียเม้งทำไปเนี่ย เอางบเอาทุนมาจากไหน
เรื่องงบประมาณตอนช่วงที่ขณะที่ผมดำรงตำแหน่งอยู่
ใช่
เกี่ยวกับการใช้จ่ายหรือเรื่องเงินทองต่างๆเนี่ย
ใช่ เพราะกิจกรรมมันมากเหลือเกิน
ครับช่วงนั้นบอกตรงๆว่าเราก็มีบทบาทพอสมควร
ครับ ครับ
ในชมรมของเรานะฮะ
ครับ
ก็อาทิเช่นการไปจัดประกวดหรือไปช่วยงานใครต่างๆต่อมีอะไรเนี่ยนะซึ่งในขณะนั้นผมบอกได้เลยว่า ผู้เลี้ยงนก ซึ่งเลี้ยงนกในสมัยนั้นมีความกลมเกลียวกัน
อืม
มีความสามัคคี นะครับแล้วก็ มีการเสียสละอย่างพอสมควร เรามีกิจกรรมเนี่ยเราจะมาประชุมกันประชุมกัน
ครับ
แล้วก็เราจะแบ่งงานกันไปทำซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกตรงว่าเรื่องคนงานตอนนี้เราไม่ต้องจ้าง
อืม
นะครับเรื่องวัตถุดิบที่จะไปโชว์ทุกคนก็มี
คณะกรรมการของชมรม
อ่า
ก็ระดมกันมา
ระดมกันมาซึ่งเรื่องวัตถุดิบของนกต่างๆแม้จะเป็นนกโชว์นกปล่อยบิน
ครับ
อะไรก็แล้วแต่นี่คือวัตถุดิบนี่เหลือเฟือดังนั้น ไอ้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการเงินก็เลย ไม่ค่อยได้ไปเอาจากที่ไหนนะครับพวกเราถ้าขาดเหลือพวกเราก็ควักต่างหากกันออก
ไม่ ทุนส่วนตัวกันทั้งนั้น
ใช่ครับ
ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่ประทับใจตั้งแต่ตลอดเวลาที่ผมเลี้ยงนกมาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ผมอยากให้บรรยากาศ เหล่านั้นกลับมาสู่
ครับ
ให้กับวงการใหม่ๆนะซึ่งทุกวันนี้เนี่ย
อืม
ซึ่งผมเป็นผู้ใหญ่ซึ่งมองข้างนอกที่เขาเลี้ยงนกกันในวันนี้คนใหม่ๆเนี่ย บอกเลยว่าอยากให้ศึกษา
ครับ
ความเป็นมาในอดีตว่า รุ่นเก่าๆเขาเลี้ยงนกเนี่ย
ครับ
มันมีทั้ง ความเอื้ออาทร
ครับ
มีทั้งความสนุก
ครับ
แล้วก็มีทั้งเสียวๆมีปัญหามากมายก่ายกองนะฮะซึ่งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันมาเนี่ยเหมือน
ครับ
พวกเราได้ออกไปสนามรบด้วยกันอย่างนี้แหละ
ครับ
ทุกวันนี้คนรุ่นเก่าๆก็ยังรักกัน
ครับ
ไม่ค่อยจะมีปัญหา คือคือผมก็อยากให้เป็นแบบอย่าง กับคนรุ่นใหม่
เฮียเม้งอยากจะฝากกับคนรุ่นใหม่นะครับที่เฮียเม้งครับเฮียเม้งเลี้ยงนกมาประมาณ
ใช่ครับ ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย เพราะฉะนั้นเฮียเม้งก็ผ่านนกมามากมายหลากหลายเรียกว่าผ่านเลี้ยงมาอย่างเยอะแยะ
ครับ
ณปัจจุบัน
ครับ ครับ
เอ็ม พี Bird Farm มีนกอยู่ในฟาร์มทั้งหมด กี่คู่ครับ
โดยรวมจริงๆแล้วช่วงหลังเนี่ยคือผมหันมาเลี้ยงเป็นนกใหญ่
ครับ
นะครับ ซึ่งนกใหญ่แล้วก็เราเลี้ยงเนี่ยเราเอาคุณภาพแต่ไม่ต้องเอาจำนวน
ครับ
ตรงกันข้าม ถ้าเป็นสมัยก่อนเราเลี้ยงนกเล็ก
ครับ
เราต้องเลี้ยงจำนวน
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยทุกวันนี้เท่าที่ ที่เกินๆที่มองมองโดยรอบน่าจะสักประมาณสักร้อยคู่
ครับ
ฮะซึ่งเป็นนกใหญ่นะครับ
เป็นนกใหญ่
แล้วก็มีติดพ่วงช่วงท้ายที่ยังรักนกเล็กๆอยู่ก็เลี้ยงเอาไว้ดูเล่น
ครับ
สัก สามสี่สิบคู่
ครับ
ครับ รวมทั้งหมดก็จะมีลักษณะเท่านี้ครับ
ครับ แล้ว
อันได้แก่
คำถาม ฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
ที่มันได้แก่เนี่ย เฮียเม้งพอจะบอกประเภทได้ไหมครับ ไอ้นกใหญ่ร้อยกว่าคู่นี่มีมีประเภทไหนบ้าง
เอาได้ครับได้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  อ่าคือคือคือผมไล่มา
แน่นอนแหละต้องมีมาคอก่อนละ
ครับผมผมไล่จากนกใหญ่มาแล้วกันนะครับก็คือพันธุ์ที่เขานิยมเลี้ยงกันทั่วไป
ครับ
นะครับ ก็อันได้แก่พวกอ่า มาคอก็จะมีพวก blue gold
ครับ
ก็มี green wing
ครับ
มี scarlet
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งโดดเด่นก็คือแบบทั่วไปก็จะเลี้ยงอยู่สามตัวนี้ที่เป็นหลัก
ครับ
อ่าแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีเลี้ยงไฮยาซินนะแต่ก็ได้ขายกันไปแล้วเพื่อนต้องการก็เลยขายกันไป
ครับ
ครับ
แล้ว
ส่วนส่วนกระตั้วนะครับก็รู้สึกจะมีเกือบครบนะครับกระตั้วก็ใหญ่สุดอันได้แก่
ครับ
Moluccan แล้วก็จะมีอ่า umbrella มี greater
ครับ
มี seagull มีเลเซอร์
ครับ
ดูคอป
ครับ
ครับอันนี้จะเป็น
ครบ
สายของ
กระตุ้น
ของกระตั้วสีขาวนะครับแล้วก็หลังจากรองจากนั้น
เกร
นกกลางๆก็จะมีพวก grey นะครับ grey ก็มีสัก สามสี่สิบ คู่นะครับแล้วก็
ครับผม
eclectus
ครับ
สักสิบกว่าคู่
ครับ
ครับไล่ลงมาอีก ดอกอีกหน่อยก็จะมีพวก ringneck ครับซึ่ง ringneck นี่ก็จะมีประวัติยาวนานนะครับซึ่งมีกลุ่มเพื่อนกันเลี้ยงกันอยู่คือเลี้ยงด้วยใจรักคือทิ้งไม่ได้
ครับ
ครับในเดียวกันก็จะมีพวก cockatiel green cheek
ครับ
อะไรเนี่ยอีกนิดหน่อยครับ
มันมีผมได้ระแคะระคายมาเก็บมาว่าเฮียเม้งเนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าพ่อ sun conure ซึ่งมี sun conure ถึงสามร้อยคู่แล้วเนี่ย
ครับ
เฮียเม้งยังมีช็อตเด็ดก็คือกระจอกชวา
อ๋อครับ
กระจอกชวานี่มีเรื่องเล่าที่ดังมากว่าเฮียเม้งนี่ทำรายได้จากกระจอกชวาเกินสามล้านไหนลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังมันเป็นยังไง
อ๋อ ครับ อ่ะอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งซึ่ง คืออดีตเนี่ย <coughs> ผมเคยได้ฉายาว่า เฮียเม้งเนี่ย <coughs> ก็ไม่ได้ใช้มือเลี้ยงนก เฮียเม้งเนี่ยก็ใช้หัวเลี้ยงนก
ใช่หัวเล็กนกครับ
ซึ่งความเป็นจริงแล้วตอนช่วงนั้นคือ ช่วงตอนหนุ่มๆเนี่ย
ครับ
หรือช่วงตอนนั้นคือรู้สึกเรามีไฟกับการเลี้ยงนกมาก
ครับ
คือเราก็มอง marketing และมองการตลาดด้วย
ครับ
แล้วก็มองซึ่งเป็นนกที่เป็นพื้นฐานด้วย มันมีวันหนึ่ง ปีนั้นเป็นปี สองพัน
ครับ
นะซึ่งปี สองพัน เนี่ยทั่วโลกจะบอกว่าปีนี้เป็นปีไทเทเนียม เป็นปีสีเงิน
ครับ
บังเอิญสมัยก่อน ผมจะยกตัวอย่างนกตัวหนึ่งนกกระจอกชวาเนี่ยซึ่งบ้านเราตอนนั้นมีอยู่สามสี
ครับ
มีสีดำสีขาวสีสี pearl สีน้ำตาล
ครับ
ก็โอเคซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมันราคาตกมากเหลือคู่หนึ่งประมาณสักห้าร้อยบาท
ครับ
นะครับ
กระจอกชวายุคนั้นนะฮะตกแล้วนะฮะเหลือห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทบังเอิญน่ะวันหนึ่งผมไปเดินในสวนอตก
ครับ
ผมเห็นผู้นำเข้านกมาเนี่ย ตอนช่วงนั้นคือเย็นแล้วล่ะผมไปเห็นเอ๊ะนกตัวหนึ่งเป็นนกกระจอกแต่ทำไมมันเป็นสีเงิน
อืม
เป็นสีเงิน
ครับ
ผมก็มาตั้งคำถามแล้วนึกว่าเอ๊ะ ปีนี้ก็ปีสองพัน
ครับ
ก็อยู่ๆก็มีนกกระจอกชวาสีเงินมา
ครับ
ด้วยความอุตริของผมแหละผมถามว่าคู่เท่าไหร่ก็บอก
ครับ
หกพัน บาท
คู่ละนะ
คู่ละ หกพัน กับคู่ละห้าร้อยบาทในปัจจุบันตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ถามว่า ถ้ามนุษย์คนไหนถ้ามันไม่บ้ามันคงไม่ซื้อ
ครับ
อ่า หกพัน บาทเขาก็กล้าเรียก
ครับ
แล้วมีอยู่ประมาณสักเท่าที่ทราบรู้สึกตอนนั้นมีอยู่ประมาณสักยี่สิบคู่
ครับ
ผมก็ซื้อมาหมดเลย
เหมาหมดเลย
เหมาหมดเลย เหมาหมดมาเพียงหนึ่งอาทิตย์ฝั่งตรงข้ามร้าน
ครับ
เขาก็มีสั่งมาอีกประมาณสิบกว่าคู่
ครับ
แต่ราคามันถูกกว่าอีกหน่อยหนึ่งถูกกว่าพันหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมก็เหมามาหมดเลยไม่ให้ตลาดมีแล้วผมก็มาเลี้ยงเอาไว้
ครับ ครับ
อันนั้นก็เป็นตำนานก็อยู่ๆเนี่ยพอวันหนึ่ง คือ มันออกลูกออกเต้ามาเนี่ยคนก็ได้ข่าวว่าโอ้ยมีนกกระจอกสีเงินซึ่งเขาไม่เคยเห็นในตลาดผมซื้อมาหมดแล้วอยู่ในบ้านก็ใครก็ใครก็มาดูมาชมกัน
ครับ
ก็ชอบ
ครับ
ตอนนั้นผมขายลูกมันตัวละตัวละพันบาท
ครับ
หัวบันไดไม่แห้ง
สวยไหมขายดีเลยฮะ
แล้วนก โอ้แล้วนกมันก็ออกออกมาดีแล้วก็ออกมาเยอะ มันออกง่ายครับนกกระจอก
ตอนนั้นมีสักเท่าไหร่ครับเฮียเม้งทำเอาไว้สักเท่าไหร่
ตอนนั้นก็ทำไปก็ทั้งหมดรวมก็ไม่เกินสี่สิบคู่
หลังจากได้พ่อแม่มาสามสิบคู่
อ่าประมาณไม่เกินสี่สิบคู่
ครับแล้วก็ทำขายลูกมาตลอด
ทำขายตัวละพันครับ
ขนาดตัวละพันนี่นะมีรายได้เป็นล้านเลยนะ
ตัวละพัน เป็นล้านล้านเลยครับ
<laughs> นี่ครับ นี่ นี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของเฮียเม้ง
นี่ก็อีกหนึ่งผลงานผลงานที่สองก็คือ
ที่ประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงนก
ครับก็มันมีอีกหลายตัวครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ถ้าเบื่อเรามองตลาดออก
ครับ
ทั้งหมดผมก็เลี้ยงมาก็มีฟุกอยู่สามฟุก
ถามฟุกแรกคือ
อ่าฟุกแรกจริงๆก็คือว่าจริงๆแล้วก็คือกระจอกชวา
กระจอกชวา
อ่าฟุกที่สองก็คือ
ฟุกต่อมา
sun conure
ซันคอนัว ฟุกที่สาม
ฟุกที่สามก็คือ crimson conure
คิมสันอันนี้เป็น เป็น
ทั้งหมดคือได้เป็นก็เรียกว่า
ให้ลูกหรือว่าให้มากๆ แล้วก็
ใช่ครับ
ราคาดี
ใช่ครับอันนี้ก็คือหมายถึงว่ามันเป็นเพราะ เราพยายามมองว่าตลาดมันจะไปทางไหน
ครับ
เพราะนั้นก็อยากจะบอกกล่าวคนที่อยากจะเลี้ยงนกใหม่ๆคุณไม่ต้องแคร์ว่าคุณจะเลี้ยงนกอะไร
ครับ
สำคัญแคร์อยู่ว่าคุณพอใจกับนกตัวไหน
อืม
เพราะทุกวันเนี่ยเราซื้อมันมาเราเสียเงินให้เขาแต่เรามีความสุขทุกวันก็พอแล้ว
ครับ
แล้วคนที่คิดว่าอยากจะเลี้ยงนกเพื่อเอาเป็นเอาตายว่าจะต้องเป็นอาชีพต่างๆผมก็บอกไว้นิดนึงว่าเราก็ต้องทำใจนิดนึงอย่างน้อยๆเนี่ยคุณซื้อมันมาคุณเลี้ยงคุณก็มีความสุขแล้ว
ครับ
แต่ก็บอกฝากว่าถ้าคุณเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงดีมันก็ให้รางวัลคุณ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอาชีพไหนก็แล้วแต่อาชีพเดียวกันบางคนก็ทำสำเร็จบางคนก็ทำไม่สำเร็จ
ครับ
ไอ้ที่ไม่สำเร็จเพราะอะไรคุณก็ไปวิเคราะห์เอาเอง
ครับ
ไอ้ที่เขาสำเร็จเพราะอะไร
ครับ
แต่ผมบอกเลยว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าไปทิ้งทิ้งขว้างๆของคนเลี้ยงนกคนรุ่นเก่านะครับ
ครับ
ยังไงก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับ
เฮียเม้งครับ พอจะเปิดเผยตัวเลขได้ไหมครับว่า เอ็ม พี Bird Farm ที่ประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนานอย่างเฮียเม้งเนี่ย มีตัวเลขรายได้เดือนละสักเท่าไหร่ประมาณก็ได้ครับ
จริงๆนะครับจริงๆตั้งแต่เลี้ยงมาต่างๆเนี่ยคือผมทำงานของผมผมเลี้ยงของผมเพราะผมไม่ได้จดตัวเลขอะไร
อืม
เพราะเมียผมก็ไม่ได้มาถามผมว่าอะไรต่อเมียอะไรผมก็ไม่ได้ไปแบ่งสรรปันส่วนให้ใคร
ครับ
คือผมได้มาผมก็ซื้อเพิ่มผมได้มาผมก็ซื้อเพิ่มนะครับจากอัปเกรดจากนกตัวเล็กๆก็กลายเป็นนกใหญ่ๆไปใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าเป็นตัวเลขคือผมไม่สามารถตอบได้แต่บอกตรงว่ามันทำให้ชีวิตผมดีขึ้น
ครับ อืม
ตราบเท่าทุกวันนี้
แล้วก็เป็นอาชีพหลักได้
แล้วก็เป็นอาชีพหลักณวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
นะครับเออคือมองในส่วนที่ในแง่ดี <coughs> ก็โอเคไอ้ส่วนที่ไม่ดีคนที่เลี้ยงไปแล้วลงทุนไปแล้วเลิกไปก็เยอะแยะ
ครับ
นั่นก็ต้องสาเหตุเพราะอะไร
ครับ
บางสิ่งบางอย่างต้องยอมรับว่าบางครั้งการเลี้ยงนกมันต้องมีสมาคม
ครับ
มันต้องมีพรรคพวกเพื่อนฝูงคนไหนได้อะไรไอเดียใหม่ๆก็มาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
นั่นน่ะผมคิดว่าถ้าทุกคนสามารถทำอย่างที่เมื่อก่อนอดีตที่เราก่อตั้งชมรมมาด้วยกันเหมือนคนยุคนั้นนะครับ
ครับ
ผมว่าณวันนี้เนี่ยในยุคนั้นหลายหลายคนเขาก็ยังเลี้ยงนกตราบเท่าทุกวันนี้อยู่